ตำนานเรื่องเล่า ปาฏิหาริย์หลวงพ่อโอภาสี วัดหลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมด ในกรุงเทพมหานคร ในยุคที่อาสมบางมดยังเป็นป่ารกเงียบสงบ เต็มไปด้วยลมทะเลจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่พัดผ่าน บริเวณนั้นมักเกิดเรื่องประหลาด จนชาวบ้านร่ำลือกันว่า สถานที่นี้ไม่ใช่ที่ของคนธรรมดาจะเข้าไปได้ง่ายๆ หากไม่ใช่ผู้มีบารมีทางบุญและสมาธิแก่กล้า แล้วก็มีท่านผู้หนึ่ง เดินทางมาหยุดที่นี่ ผู้ซึ่งภายหลังผู้คนทั้งแผ่นดินรู้จักในนาม หลวงพ่อโอภาสี ผู้มีตาในเห็นภพภูมิ ผู้มีสมาธิสูงเสกสิ่งให้มีฤทธิ์ได้จริง เหตุการณ์แรกที่ทำให้ชาวบ้านบางหมดศรัทธา คือ ไฟที่ไม่ไหม้ วันหนึ่ง ชาวบ้านเห็นหลวงพ่อโอภาสี นั่งภาวนาอยู่กลางลาน มีเศษหญ้าแห้งมุงกระต๊อบวางอยู่ตรงหน้า อยู่ๆลมทะเลพัดแรงจนเกิดประกายไฟจากเตาถ่าน ของชาวบ้านไฟลุกลามเหมือนจะไหม้ทั้งกระต๊อบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตะลึง ไฟลุกโหมรอบๆท่าน แต่ไม่แตะต้องจีวรแม้เส้นเดียว หลวงพ่อยังคงหลับตานั่งภาวนาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งไฟค่อยๆมอดลงอย่างอัศจรรย์ ชาวบ้านพากันกราบด้วยความเลื่อมใส เพราะเห็นกับตาว่า เปลวไฟไม่อาจแผดเผาผู้มีฤทธิ์แห่งธรรม เหตุการณ์รอยเท้าหายกลางอากาศ การเดินทางของผู้ไม่ธรรมดา หลายคนเคยเห็นหลวงพ่อโอภาสีเดินผ่านดินโคลนริมน้ำ แต่ฝนตกหนักทำให้พื้นเป็นโคลนเละไปหมด ร่องรอยเท้าทุกคนติดโคลนเป็นแนว แต่น่าประหลาด รอยเท้าของหลวงพ่อโอภาสีหายไปครึ่งทาง มันขาดหายเฉียบ เหมือนคนยกตัวลอยขึ้นแล้วหายไป มีชาวบ้านผู้เห็นกับตาเล่าว่า บางครั้งหลวงพ่อเดินหายไปเฉยๆ ต่อหน้าต่อตา เสมือนว่าเดินเข้าอีกภพหนึ่ง เล่ากันว่า ท่านเดินด้วยกำลังฌาน สามารถย่นระยะทางได้ ไปโปรดชาวบ้านบนพื้นที่ห่างไกล โดยไม่ต้องใช้พาหนะใดๆ เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดคือ เมล็ดข้าวสารเป็นยาแก้ตาย สมัยที่โรคระบาดร้ายแรงลุกลามทั่วบางพื้นที่ของกรุงเทพ ชาวบ้านล้มป่วยกันเป็นแถว หลวงพ่อโอภาสี แจกข้าวสารเสกเม็ดเดียวให้ทุกบ้าน ท่านสั่งว่า ให้เอาเม็ดนี้ต้มกับน้ำแล้วแบ่งให้ทุกคนกิน จะไม่เป็นไร หลายบ้านรอดตายทั้งครอบครัว แม้จะอยู่ในเขตโรคระบาดรุนแรง บางคนอาการหนักจนจับชีพจรแทบไม่ได้ แต่พอกินน้ำต้มข้าวสารที่ท่านให้ กลับฟื้นตัวอย่างไม่น่าเชื่อ จึงเกิดคำพูดที่ชาวบ้านบางหมดเม่าต่อกันว่า ของหลวงพ่อโอภาสี เม็ดเดียว เอาชีวิตกลับมาได้ ค่ำคืนนั้น เสียงสวดที่มาจากศาลาว่างเปล่า ลูกศิษย์หลายรูปเล่าว่า ในคืนวันพระใหญ่ หลังจากท่านเดินเข้าไปในกุฏิเพื่อเข้าสมาธิใหญ่ ศาลาธรรมว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงสวดพระคาถาดังชัดเจน ก้องเหมือนพระหลายสิบรูปสวดพร้อมกัน ทั้งที่ภายในศาลาไม่มีใครแม้แต่เงาเดียว เช้าวันต่อมา เมื่อท่านออกจากสมาธิ มีผู้กล้าถามหลวงพ่อว่า เมื่อคืนศาลามีใครมาสวดด้วยไหมเจ้าคะ หลวงพ่อยิ้มและตอบเพียงสั้นๆว่า เทวดาเขามาฟังธรรมกัน จากป่ารกกลายเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ หลังเหตุการณ์นานาประการที่เหนือความเข้าใจมนุษย์ อาสมบางหมด จึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนแห่กันมาขอพร รักษาโรค และรับวัตถุมงคลที่หลวงพ่อทำด้วยสมาธิอันเข้มข้น ศรัทธาในองค์หลวงพ่อโอภาสี เกิดจากสิ่งที่คนเห็นกับตา และสิ่งที่อธิบายด้วยเหตุผลทางโลกไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น ไฟไม่ไหม้ รอยเท้าหายกลางอากาศ เมล็ดข้าวสารช่วยคนเป็นร้อย หรือเสียงสวดจากศาลาว่างเปล่า ทุกอย่างกลายเป็นตำนานเล่าขานไม่รู้จบ จนถึงวันนี้ที่ชื่อของท่านยังถูกกล่าวถึงว่าเป็น พระอริยเจ้าผู้ไม่เหมือนผู้ใดในแผ่นดินไทย